และตอนนี้มาถึงในหัวข้อที่ 2 กันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือทางด้านของ Softnix Logger Solution with PDPA นะคะ เช่นเคยค่ะ ก็ได้รับเกียรติจากคุณรุจิรพงศ์ตอนนี้เรียนเชิญต่อได้เลยค่ะ
ครับผมก็เดี๋ยวหัวข้อที่2นะครับของผมเองก็จะเป็นเรื่องของ PDPA นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแชร์สไลด์นะครับ บอกเนื้อหาค่อนข้างจะเยอะนะครับก็เนื่องจากเวลาจำกัดผมอาจจะใช้เวลาอาจจะพูดเร็วนิดนึงนะครับก็ถ้าระหว่างการนำเสนอมีข้อสงสัยยังไงก็อาจจะพิมพ์แชทเข้ามานะครับก็ทางผมเองก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจสอบคำถามนะครับเราก็จะตอบให้ ในส่วนนี้ ก็จะเป็นเรื่องของการแนวทางในการจัดเก็บ log file ที่ ปฏิบัติตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับหรือว่า PDPA นะครับ แล้วเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะมีเล่าให้ฟังเรื่อง Log Management สำหรับ PDPA นี่มีเรื่องอะไรบ้างนะครับแล้วก็แนวทางในการจัดเก็บ Log เพื่อปฏิบัติเพื่อป้องกันนะครับ ข้อมูลส่วนบุคคลรั่วไหลหรือว่า Data Breach นะครับตัวนี้ก็สำคัญไม่น้อยเช่นกัน แล้วก็ Solution ของเราครับ Softnix Solution เรามี Dashboard เรามีวิธีการในการจัดการข้อมูล Log ประเภทนี้ยังไงบ้างนะครับและส่วนสุดท้ายถ้ามีเวลามากพอนะครับเดี๋ยวผมอาจจะเปิด demo ให้ดู ก่อนอื่นก็คือในทางทีมงานของ Softnix เองครับเรามี Certified DPO อยู่ 2 ท่านนะครับก็เพื่อให้เห็นว่าเราค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับ ประเด็นในแง่ของการ comply ตาม PDPA ค่อนข้างจะพอสมควรนะครับบุคลากรข้างในองค์กรเองเราก็จะมีการเข้าไปอบรมเข้าไปสอบ Certify ในสำนักในหลาย ๆ ที่นะครับที่ในหลายสถาบันที่มีการรับสอบแล้ว ก็ให้ Certify ลักษณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราเองเราเป็นผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ก็จริงนะครับแต่ว่าเราพยายามเข้าใจในแง่ของการปฏิบัติตาม PDPA นะครับพอสมควรนะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของ กฎหมายของ PDPA นะครับ ผมขออนุญาตหยิบยกมา 3 มาตรานะครับมาตรา 39 มาตรา 37 มาตรา 40 นะครับ ในส่วนนี้เขามีระบุว่าแนวทางปฏิบัติอยู่หลายเรื่องเหมือนกันนะครับผมจะอ้างอิงให้เห็นว่าในแนวทางปฏิบัติในข้อกำหนดต่างๆเหล่านี้แนวทางปฏิบัตินะครับโดยเฉพาะตามข้อปฏิบัติที่ GDPR หรือว่ากฎหมายเทียบเคียงของเราใช่ไหมครับ PDPA กับ GDPR นี่จะคล้ายกัน ใน GDPR ของยุโรปเนี่ยเขา comply แบบเนี้ยด้วยวิธีการอะไรนะครับก็จะหยิบยกมาให้เห็นว่า อย่างเช่นเอาเริ่มต้นจากมาตรา 39 ก่อนนะครับ ให้ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลทำการบันทึกรายการ เพื่อให้เจ้าของข้อมูลนะครับ แล้วก็สำนักงานสามารถตรวจสอบได้นะครับ อย่างเช่นมีการบันทึกข้อมูลว่าข้อมูลวัตถุประสงค์ระยะเวลาในการจัดเก็บหรืออะไรทำนองนี้ ในแนวทางปฏิบัตินะครับเขาใช้ซอฟต์แวร์ประเภทพวก Data Inventory นะครับ พวก Data Mapping นะครับ เพื่อใช้ในการบันทึกข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ เราทำทะเบียนอะไรพวกนี้นะครับ ก็ใช้ซอฟต์แวร์ต่างๆ เหล่านี้ในการทำ ซึ่ง Softnix PDPA for Data Mapping เองที่เราพัฒนาขึ้นก็อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ส่วนมาตราที่ 37 นะครับ ก็จะเป็นกับมาตรา 40 ผมอาจจะพูดรวมกันนะครับ เป็นในแง่ของการรักษาความมั่นคงปลอดภัยนะครับ ในมุมปฏิบัติเองนะครับ มันมีทำได้อยู่ 2 แนว แนวแรกก็คือเป็นในเชิงของนโยบายนะครับ อย่างเช่นการออกนโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ การออกนโยบายความมั่นคงปลอดภัยทางสารสนเทศนะครับ หรือแม้กระทั่งการอบรมให้ความรู้กับพนักงานกับคนที่อยู่ในองค์กรนะครับ ให้เข้าใจและปฏิบัติตนให้ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยนะครับ อันนั้นคือในแง่ของนโยบายหรือผมอาจจะเรียกว่าเป็น soft side แล้วกันนะครับ แต่ส่วนในแง่ของการปฏิบัติเชิงเทคโนโลยีนะครับ ผมเรียกว่า hard side แล้วกันนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการเอาซอฟต์แวร์นะครับ เอามาติดตั้งเอามา implement นะครับ เอามา enforce เอามาบังคับ policy นะครับ ให้เป็นไปตามนโยบายที่กำหนดไว้ ในฝั่งของ soft side นะครับ ในฝั่ง hard side อย่างเช่นที่เราเคยเห็นกันบ่อยเลยนะครับ อย่างเช่น การนำซอฟต์แวร์ที่ประเภทการเข้ารหัสข้อมูลนะครับ การติดตั้งซอฟต์แวร์ประเภทการตรวจจับข้อมูลรั่วไหล หรือว่า DLP นะครับ การหาซอฟต์แวร์ประเภท เข้ามาทำ Data Masking นะครับ หรือแม้กระทั่งการติดตั้งการเตรียมระบบเพื่อทำ Authentication กำหนดสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลนะครับ แต่ส่วนท้ายเองที่เป็นเหมือนกับเป็นพื้นฐานนะครับ ก็คือการติดตั้งระบบจัดเก็บข้อมูล log เพื่อที่จะมาตรวจสอบ ทุก activity ที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น DLP ไม่ว่าจะเป็นพวกการกำหนดเชิงนโยบายต่างๆ ที่ประกาศไว้ในเชิงนโยบายนะครับ ว่าเป็นไปตามข้อกำหนดหรือไม่ มีการละเมิดข้อกำหนดมากน้อยเพียงใดนะครับ มีการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลจากแหล่งที่ไม่ได้รับอนุญาตมากน้อยเพียงใดอะไรทำนองนี้ พวก log monitor ต่างๆ พวกนี้ครับก็จะเป็นเครื่องมือที่เป็นพื้นฐานนะครับ ที่สามารถนำไปปฏิบัติได้ทั้งในฝั่งของ soft side แล้วก็ hard side นะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของพรบ PDPA บ้างว่ามีเรื่องอะไรบ้าง การเข้าใจพรบ PDPA ครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าข้อมูลส่วนบุคคลมันมีอยู่กี่ประเภทนะครับ ที่นิยามนะครับไว้ในพรบ PDPA นะครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตเขียนเป็น3ประเภท 3 กล่องแล้วกันสองประเภทโทษทีนะครับ สีฟ้านี่ก็ประเภทเดียวกันนะครับ แล้วก็สีส้มก็อีกประเภทหนึ่งนะครับ เริ่มจากสีฟ้าก่อน ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ มันจะมีย่อยอยู่2ชนิดข้อมูลส่วนบุคคลทางตรงกับทางอ้อมนะครับทางตรงก็คือเวลาเราเห็นข้อมูลเนี่ยเรารู้เลยว่าคนนี้คือใครนะครับอาจจะเป็นชื่อนะครับอาจจะเป็นนามสกุลอาจจะเป็นหมายเลขบัตรประชาชนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเราเห็นปั๊บเนี่ยเรารู้เลยว่าคนนี้คือใครนะครับ ส่วนที่2ก็คือข้อมูลส่วนบุคคลเหมือนกันแต่เป็นทางอ้อมนะครับทางอ้อมคือยังไงคือ เราเห็นปั๊บเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าคือใครนะครับ อาจจะต้องเอาข้อมูลที่2ที่3มาประกอบกันนะครับเราก็จะสามารถรู้ว่าเป็นใคร ในนิยามหรือว่าในข้อกำหนดในพรบ พวก log ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น IP address นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอีเมลพวกเป็น username ต่างๆพวกเนี้ย ล้วนที่เป็นข้อมูลองค์ประกอบนะครับทางอ้อมที่จะสามารถที่จะเชื่อมโยงไปยังข้อมูลอื่นๆเราจนไปสู่ตัวบุคคล ตัวเจ้าของข้อมูลตรงๆได้นะครับในส่วนนี้เองก็เลยเข้าข่ายว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลด้วยเช่นกันนะครับ แล้วส่วนอีกส่วนที่3นะครับส่วนนี้เป็นข้อมูลส่วนบุคคล ชนิดข้อมูลส่วนบุคคลอ่อนไหวนะครับข้อมูลส่วนบุคคลชนิดนี้นะครับเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่ ค่อนข้างจะสำคัญนะครับสำคัญยังไงคือ ถ้ามันมีข้อมูลเหล่านี้ที่มากพอนะครับ มันจะมีบทมันกับบทลงโทษหรือว่าบทปรับที่ค่อนข้างจะสูงนะครับเรียกได้ว่าถ้ามีข้อมูลเหล่านี้อยู่เยอะนั่นก็คือองค์กรของท่านก็อาจจะต้องมีความเสี่ยง ทั้งในแง่ของการจัดการในแง่ของการจัดเก็บให้ปลอดภัยนะครับข้อมูลส่วนบุคคลอ่อนไหวก็ได้แก่พวกเชื้อชาติความคิดเห็นทางการเมืองนะครับพวกศาสนาพวกพฤติกรรมต่างๆข้อมูลสุขภาพประวัติอาชญากรรมอะไรทำนองนี้นะครับก็อยู่ในกลุ่มนี้ทั้งสิ้น ก็ถ้าเราเข้าใจลักษณะนี้เราก็จะเห็นว่าข้อมูลส่วนบุคคลนะครับทางตรงหรือทางอ้อมเนี่ยทุกองค์กรเนี่ยน่าจะมีอยู่นะครับ แต่ข้อมูลส่วนบุคคลอ่อนไหวที่รุนแรงเนี่ยบทลงโทษที่รุนแรงเนี่ย อาจจะมีบางองค์กรอาจจะไม่มีนะครับบางองค์กรอาจจะมีก็ท่านอาจจะลองเข้าไปวิเคราะห์เข้าไปตรวจสอบในองค์กรของท่านอีกทีหนึ่ง นะครับ คราวนี้ในแง่ของบทลงโทษครับ ก็มีการระบุไว้ในหลายมาตราเหมือนกันผมอาจจะไม่ได้ระบุรายละเอียดมากนักนะครับแต่มันมี โทษทางแพ่งนะครับก็คือบทปรับกับโทษทางอาญานะครับก็คือมีการปรับด้วยแล้วก็ติดคุกด้วยนะครับ แล้วก็มีการข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นชนิดอ่อนไหวค่อนข้างจะมีบทลงโทษที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือบทลงโทษในแง่ของทางปกครองนะครับตรงจุดนี้ผมอาจจะ ขออนุญาตไฮไลท์ให้เห็นนิดนึงว่าทางปกครองคืออะไรคือทางปกครองก็คือถ้าไม่ปฏิบัติตามครับ ไล่มาทุกมาตราเลย23 30 41 42 19เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหัวใจหลักของพรบฉบับนี้เลยถ้าไม่ปฏิบัติตามนะครับก็มีบทลงโทษปรับไม่เกิน1 ล้านบาทนะครับ อันนี้คือโทษปกครองนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ภาครัฐนะครับที่ดูแลรับผิดชอบเรื่องนี้ก็สามารถที่จะ จะมีปรับเราหรือว่ามีอาจจะมีฟ้องเราอะไรพวกนี้ได้นะครับ เจ้าหน้าที่ภาครัฐตรงส่วนนี้ก็ที่กำลังจะมีการแต่งตั้งกันน่าจะเร็วๆนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่าชื่อย่อว่าสคสนะครับ เจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ก็มีหน้าที่ ตามมาตรานี้โดยเฉพาะนะครับ คราวนี้มาดูguideline กันนิดหนึ่งว่าถ้าหากเราจะปฏิบัติตาม PDPA ครับ ทาง Softnix เองเราพยายามกรุ๊ปรวมอยู่ประมาณ 5 step นะครับ ให้เห็นว่าใน 5 step หรือว่า 5 กล่องเนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรบ้างที่เราพอจะเห็นเป็นรูปธรรมเข้าใจง่าย ๆนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ เรื่องของ Control Framework นะครับ ตรงจุดนี้อาจจะต้องเกิดจากการทำงานร่วมกันของคนทั้งองค์กรนะครับ ที่มีส่วนได้และส่วนเสียในส่วนนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะทำอะไรก็คือเพื่อที่จะทำงานในเชิงนโยบายออกมาก่อนนะครับ อย่างเช่น นโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ต้องออกมาก่อนหรือว่า privacy notice นะครับ ที่เราชอบเรียกกัน นโยบายคุ้มครองความปลอดภัยทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับสองตัวนี้อาจจะต้อง ถูกร่างนะครับ แล้วก็ถูกประกาศแล้วก็บังคับใช้ในองค์กรก่อนนะครับ ถัดมาคือการทำตามมาตรา 39 และ 40 นั่นคือการทำทะเบียนข้อมูลส่วนบุคคลนะครับทำ data inventory นะครับทำ process mapping ข้อมูลอะไรจัดเก็บ อยู่ที่ไหนนะครับ จัดเก็บด้วยฐานทางกฎหมายอะไรทำนองนี้นะครับ ก็จะต้องถูกทำทะเบียน จัดเก็บไว้นะครับ ส่วนมาตราที่ 40นี่คือเป็นเรื่องของพวกเราชาวไอทีทั้งหมดแล้วครับ ก็เป็นการ invest นะครับ ลงทุนนะครับ พัฒนาระบบทางด้าน security นะครับ ถ้าท่านใดที่มีระบบ security ที่ยังไม่ดีพออาจจะต้อง พิจารณาว่าจะติดตั้งอะไรเพิ่มเติมนะครับ จะป้องกันอะไรเพิ่มเติมนะครับ พอเราติดตั้งเราลงทุนเราเพิ่มเติมยกระดับทางด้านความปลอดภัยนะครับ สิ่งถัดมาคือเราต้องตรวจสอบนะครับ พอเราทำได้เราทำไปแล้ว เราต้องตรวจสอบว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ มันดีขึ้นหรือว่ามันแย่ลงนะครับ มันถูกทางหรือว่าผิดทางนะครับ เพราะฉะนั้นการ monitor การดู report ก็จะเป็นส่วนหัวใจสำคัญในการปฏิบัติในกลุ่มนี้นะครับ ผมก็เลยใช้สีขออนุญาตใช้สีให้เหมือนกันว่าสำคัญคล้ายๆกัน แล้วก็ส่วนสุดท้ายคือการอบรมนะครับ อันนี้ การอบรมให้ความรู้กับคนในองค์กรนะครับ เพราะบางทีถ้าผู้คนในองค์กรเข้าใจนะครับ มีความสามารถในการป้องกันข้อมูลส่วนบุคคลของตัวเองได้เอง ไม่ให้รั่วไหลนะครับ ไม่ให้ปลอดภัยเนี่ย การลงทุนต่างๆ ก็อาจจะไม่ต้องลงทุนมากนักก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ทางฝั่ง hard side นะครับ ทางฝั่ง soft side ก็ apply ไปพร้อม ๆ กันนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตข้ามนะครับเพราะกล่าวไปละ ก็จะให้เห็นว่าพอเราหยิบ โดยเฉพาะเรื่องของ apply security เข้ามาทำในองค์กรนะครับ อย่างที่บอกไว้ตอนต้นมันมีทั้งฝั่ง soft side กับ hard side นะครับ soft side ก็คือเชิงนโยบายนะครับ แต่งตั้งคนนะครับ ปรับปรุงกระบวนการต่างๆ ทางฝั่ง hard side ก็คือการลงทุนการ invest ในแง่ของเทคโนโลยีในแง่ของซอฟต์แวร์นะครับ อย่างซอฟต์แวร์พวก data security ต่างๆ data encryption ต่างๆ นะครับกำหนดเรื่องของ permission ในการเข้าถึงข้อมูลนะครับกำหนดเรื่องของ authentication system แล้วก็เรื่องของ monitoring เรื่องของโดยเฉพาะเรื่องของ log นะครับ พวกนี้ที่เป็นหัวข้อหลักของ Softnix ที่จะ กล่าวถึงในวันนี้ก็เป็นส่วนนี้เช่นกันนะครับ เป็นส่วนนี้ที่สำคัญอยู่ไม่ สำคัญอยู่พอสมควรนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าจัดเก็บ log นะครับ เราจะเก็บ log อะไรบ้าง ให้เราเข้าใจตามแกนหลักตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าเวลาเราจัดเก็บ log ตาม PDPA เนี่ย เราสนใจข้อมูลอยู่ 3 ประเภท 3 ประเภทเหตุการณ์นะครับ อย่างเช่น log ที่เป็นลักษณะของการจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ log ที่เกิดจากการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ log ที่เกิดจากการเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ เก็บใช้เปิดเผย 3 ประเภทใหญ่ๆเนี่ย ถ้าเราลงจะไปลงไปดูว่าถ้าเป็น log ชนิดอะไรบ้างที่เราต้องจัดเก็บให้ตรงกับประเภท 3 ประเภทนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างประเภทของการเก็บ อย่างเช่น ข้อมูล log ที่เกิดขึ้นจากการเข้าถึง Data ครับ พวก Data Log Data Access Log นะครับ อาจจะเป็น log จากแอปพลิเคชัน ที่มีการเข้าถึงข้อมูลนะครับ เช่นถ้าเกิดท่านเก็บข้อมูล log ของลูกค้าที่อยู่ใน ERP อยู่ใน CRM นะครับ ท่านอาจจะต้องเก็บพวก log ของพวก Database log ของแอปพลิเคชันที่มีการ access เข้าไป ยังแอปพลิเคชันที่มีข้อมูลส่วนบุคคลตรงนั้นอยู่นะครับ หรือบางที่อาจจะเก็บข้อมูลพวก log พวก Network Access นะครับ อาจจะเป็น VPN เข้าไป หรืออาจจะเป็นใดๆก็แล้วแต่ หรือเป็น Firewall ก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็น พวก Traffic IP Source IP Dest นะครับมันมาจาก IP ไหน แล้วก็ Destination IP อะไรทำนองนี้นะครับ อย่างประเภทเหตุการณ์ที่ 2 ก็คือการใช้นะครับ การใช้ข้อมูลเนี่ยเช่น การใช้ก็จะเป็นลักษณะของการ log ที่เป็นลักษณะของการอนุญาตสิทธิ์นะครับ อย่างเช่น ถ้าเป็น log ของระบบ ERP สมมุตินะครับผมยกตัวอย่างระบบ ERP นะครับ อาจจะมีการกำหนดสิทธิ์ว่าแผนกบัญชีเข้าถึงข้อมูลกลุ่มนี้ แผนก IT เข้าถึงข้อมูลกลุ่มนี้นะครับ แผนกส่วนบุคคลนะครับ HR เข้าถึงข้อมูล ของพนักงานอย่างนี้เป็นต้น มีการกำหนดสิทธิ์ไว้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นคือเราจะต้องจัดเก็บพวกข้อมูล log ที่เกิดขึ้นจากการให้สิทธิ์ต่างๆ เหล่านี้นะครับ เพื่อดูว่าแผนก HR เข้าถึง log ของเข้าถึงข้อมูลได้ตรงกับที่เราอนุญาตสิทธิ์ไหมหรือว่าเข้าถึงข้อมูล ที่ถูกไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ เป็นการละเมิดสิทธิ์อะไรทำนองนี้ เราก็ต้องดูเรื่องของ log authorization พวกนี้ด้วยนะครับ ส่วนการเปิดเผยนะครับ การเปิดเผยส่วนใหญ่ก็จะก่อนเปิดเผยจะต้องมีการยืนยันตัวตนก่อนนะครับ การเก็บ log ประเภท authentication นะครับ ใครล็อกอินเข้ามาเวลาไหนนะครับ เข้ามาเพื่อทำอะไรนะครับทำอะไรอาจจะเป็นพวกเข้าไปแก้ไขเข้าไปอัปเดต เข้าไป delete หรืออะไรทำนองนี้ หรือว่าศัพท์ทางด้าน developer เขาจะเรียกว่าพวก CRUD นะครับ ก็ต้องเก็บ log ประเภทนี้ด้วยนะครับ ก็ 3 ประเภทใหญ่ๆตรงนี้ครับที่เราจะต้องเข้าไปเก็บ log ใน Softnix เองเราก็มีการทำแต่ละประเภทนะครับ แล้วก็แบ่งออกเป็นแต่ละอุปกรณ์นะครับ 7 ประเภท แล้วก็แบ่งย่อยออกไปตามประเภทใหญ่ๆ 3 ประเภทที่กล่าวไว้ตอนต้นนะครับ อย่างเช่น log ของพวก Database log file server นะครับ log ระบบ Backup นะครับ log web server log report log email log การโจมตีต่างๆ พวกนี้ก็ถ้าสนใจยังไงก็อาจจะเข้าไปดาวน์โหลดตัวเอกสาร เราจะมีเอกสารพวกฟอร์มนะครับให้กรอก ถ้าท่านใดที่สนใจอาจจะไปประเมินก่อนว่าองค์กรของท่านมี log ประเภทอะไรบ้างก็ท่านอาจจะดาวน์โหลดไฟล์ Excel ครับ แล้วก็ไปลองกรอกดูนะครับ ก็อาจจะเห็นได้ว่าของท่านส่วนใหญ่อยู่ในตรงกับประเภทไหนนะครับ ตรงส่วนนี้เราเปิดให้ดาวน์โหลดได้ฟรีที่เว็บไซต์ Softnix นะครับ คราวนี้มาดูในแง่ของไทม์ไลน์นิดนึงนะครับ ใน PDPA เนี่ยเขาจะมีกำหนดในเงื่อนของเวลาอยู่2ข้อกำหนดนะครับ ข้อกำหนดตัวแรกก็คือ ถ้าเจ้าของข้อมูลนะครับร้องขอตามสิทธิตามหน้าที่ของเขานะครับ อย่างเช่นร้องขอให้ยกเลิกร้องขอให้ โอนหรือว่า transfer ข้อมูลส่วนบุคคลไปยังที่อื่นอะไรพวกนี้เราจะต้องปฏิบัติให้เขาภายใน 30 วันนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือถ้าหากมีการละเมิด อย่างเช่น มีการข้อมูลส่วนบุคคลรั่วไหล มีการโดนแฮ็กนะครับ จะต้องแจ้งเจ้าของข้อมูลแล้วก็เจ้าหน้าที่สคสนะครับ ภายใน 72 ชั่วโมง ในพรบมีกำหนดเงื่อนเวลาอยู่ 2 เรื่อง คำถามก็คือ ถ้าหากสมมติว่าเราต้องปฏิบัตินะครับ อย่างเช่นโดยเฉพาะนะครับ โดยเฉพาะ เราต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ภายใน 72 ชั่วโมง แล้วก็เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ เราอาจจะต้องมีข้อมูลตั้งต้นนะครับ อย่างเช่นเวลามันเกิดขึ้นปั๊บเนี่ยเราต้องแยกก่อนว่า สิ่งที่โดนโจมตีคืออะไรนะครับ ข้อมูลส่วนบุคคลที่รั่วไหลไปมากน้อยเท่าไหร่ แล้วก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลประเภทอะไรนะครับ มีวิธีการเข้ามายังไง แล้วเรามีวิธีการในการป้องกันยังไง เพื่อเป็น มาตรการในการป้องกันและเยียวยานะครับ ก่อนที่จะข้อมูลเหล่านั้นนะครับ แจ้งไปยังเจ้าของข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ครับ ในรายละเอียดมันจะมีค่อนข้างจะเยอะนะครับ อย่างเช่นพวก ข้อมูลจาก ข้อมูลรายละเอียดของการโจมตีการละเมิดอะไรพวกนี้ครับ อย่างเช่นอาจจะเป็นข้อมูลของลูกค้าที่อยู่ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ถูกขโมยจากผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาต อะไรทำนองนี้ที่เราต้องเขียนในรายงานนะครับ เพื่อแจ้งเจ้าของข้อมูล พวก ข้อมูลอะไรบ้างที่หลุดออกไปจำนวนเท่าไหร่นะครับ มีวิธีการในการป้องกันยังไง แล้วก็ เรามีวิธีการทำอะไรไปแล้วบ้างอะไรทำนองนี้นะครับ ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ครับจะต้องเขียนเป็นรายงานนะครับเราก็แจ้งให้เจ้าของข้อมูลพร้อมกับทางสคส เพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ เราก็อาจจะสามารถได้จากการเข้าไปดูจาก log นะครับ เข้าไปดูจาก report นะครับ เราเข้าไปดูแล้วก็นำมาเขียนเป็นรายงานตรงนี้ แล้วก็ส่งให้กับทางเจ้าของข้อมูลนะครับ แล้วก็ถ้านอกเหนือจากนั้นนะครับ ตัว ซอฟต์แวร์เองมันก็จะมีพวก เทคโนโลยีอื่นๆที่เกี่ยวข้องในการป้องกันพวกข้อมูลส่วนบุคคลรั่วไหลตรงนี้อยู่ค่อนข้างจะเยอะ Log Management นะครับ ก็เป็นหนึ่งชนิดที่ทำได้นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกพอสมควร แต่ในทำนองนี้นะครับ ในจุดนี้ผมอยากจะไฮไลท์ที่ตัว ประเภทของ DNS Security นะครับ log ของ DNS นะครับ มันจะมีข้อมูลการโจมตีข้อมูลส่วนบุคคลค่อนข้างจะเยอะ ถ้าหากเราเอามานำมามอนิเตอร์นำมาตรวจสอบดีๆนะครับ ตรงส่วนนี้ในรายงานของทาง IDC นะครับ ก็จะมีระบุว่าการขโมยข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะขโมยมาผ่านช่องทาง DNS Traffic นะครับ ตรงรายละเอียดตรงนี้อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากนักนะครับ เนื่องจากเวลาจำกัด เดี๋ยวผมจะให้เห็นว่าการโจมตีที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันนะครับ เราสามารถหาร่องรอยในการโจมตีนะครับ ได้จาก log ได้ค่อนข้างจะเยอะ ไม่ว่าจะเป็น log แอปพลิเคชัน log authentication นะครับ หรือว่า log พวกแอปพลิเคชันที่เกิดขึ้น ที่เป็น third party ที่เรานำมาติดตั้งพวกนี้ เราสามารถเอา log ขึ้นมาตรวจสอบและมอนิเตอร์ได้ มันก็จะเป็น จุดที่สามารถที่จะ ดูได้รู้ได้ว่าข้อมูลส่วนบุคคลเรารั่วไหล หรือว่าเราโดนโจมตีด้วยวิธีการอะไรนะครับ ในมุมของ Softnix เองครับ เราก็ใช้ตัว Softnix Data Platform for Log Analytics นะครับ นำมาสร้างเป็น dashboard เพื่อให้มอนิเตอร์ข้อมูลลักษณะเช่นนี้นะครับ เราอาจจะสร้าง monitor dashboard ออกเป็นลักษณะของ authentication นะครับ หรือว่าแล้วก็ dashboard ของการพวก monitor เหตุการณ์การเข้าถึงข้อมูลหรือว่า data access นะครับ ในมุมของการ monitor การสร้าง dashboard นะครับ เราอาจจะยกแนวทางปฏิบัติของ ISO 27001 นะครับนำมา compile นำมาปฏิบัติก็ได้ ถ้า ISO 2001 มันก็จะมีแนวทางปฏิบัติอยู่ 2 หัวข้อใหญ่นะครับ การจัดเก็บพวกข้อมูลที่เป็นลักษณะของ CRUD นะครับ Access Create Modify Delete อะไรพวกนี้ แล้วก็ข้อมูลประเภทการยืนยันตัวตนนะครับ พวก Login Success Login Fail Unsuccess หรือแม้กระทั่ง พวก log ที่เกิดขึ้นจากการ terminate service นะครับ การทำ dashboard เพื่อ monitor 2 เหตุการณ์นี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าทิศทางที่ Softnix เราทำนะครับ อย่างเช่น log ของพวก file server นะครับ เรานำมาสร้างเป็น dashboard นะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่า user อะไรนะครับ access มาจากอุปกรณ์อะไรนะครับ เข้ามาทำอะไรบ้างนะครับ เข้ามากับไฟล์มาทำกระทำกับไฟล์อะไรนะครับ ใน dashboard ของ Softnix เองครับเวลาเราคลิกอย่างเช่นคลิกที่ user หนึ่งนะครับ ข้อมูลใน dashboard ในกราฟอื่นๆก็จะถูกฟิลเตอร์นะครับถูก refresh แล้วก็ drill down ก็จะเห็นได้ว่า user นี้เข้ามาผ่านอุปกรณ์อะไร IP อะไร แล้วเข้ามาทำ action อะไรไฟล์อะไร เราก็จะเห็นแบบละเอียดลักษณะนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวก Database นะครับ เราก็จะเห็นคล้ายๆกัน เราก็จะเห็นว่า transaction ที่เกิดขึ้นจาก client อะไรนะครับ เข้ามา database อะไร แล้วเข้าไปทำ operation อะไรใน database operation นี้อาจจะเป็น operation การ execute การอัปเดต การ create การ delete นะครับ แล้วก็รายละเอียด statement ของการ query นะครับ โดยละเอียดก็จะเห็นลักษณะแบบนี้ หรือถ้าหากเป็น dashboard ของการ monitor เหตุการณ์ทางด้าน authentication นะครับ เราก็อาจจะเอา log ทุกๆ log ในเครือข่ายนะครับ โดยคัดเฉพาะเหตุการณ์ทางด้าน authentication เข้ามาที่ dashboard นี้นะครับ แล้วก็มาดูว่า เหตุการณ์ประเภทการ authentication ไม่ว่าจะเป็น fail หรือว่า success นะครับ จาก user อะไรนะครับ จาก IP อะไร จากเวลาไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะรีวิวตรวจสอบได้ว่ามีการเข้าถึงจาก user อะไรนะครับ โดยเฉพาะนะครับ user ที่เป็น default นะครับ user ที่เป็นพนักงานเก่าที่เคยลาที่ลาออกไปแล้วที่ยังไม่ได้ลบออกจากระบบอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงนี้ถ้าเราทราบข้อมูลนะครับ เราก็จะสามารถที่จะรู้ได้ว่าเราจะต้องสร้างมาตรการในการป้องกันยังไงเกิดให้กับระบบเครือข่ายเราได้บ้างนะครับ ก็ปิดท้ายนะครับ ก็ใกล้จะจบละก็ ในแง่ของผลิตภัณฑ์ทางด้านเทคโนโลยีทางด้านการ comply PDPA ครับ ทาง Softnix เองเรามีอยู่หลายระบบนะครับ อย่างตัว Softnix PDPA for Data Mapping อันนี้ก็จะถ้ามีโอกาส ได้จัดสัมมนาลักษณะนี้อีกนะครับ เราก็อาจจะเชิญทุกท่านนะครับมารับฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวที่ใช้ในการ comply พรบ PDPA นะครับ ซึ่ง Product ตัวนี้นะครับ เทคโนโลยีตัวนี้ช่วยงานทางด้าน PDPA อยู่หลายด้านเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการทำพวก ROPA การทำพวก Data Inventory การแจ้งเตือนนะครับ การทำพวก Data Flow Mapping ต่างๆ เราจะได้เห็นว่าในองค์กรของเราครับ มีข้อมูลส่วนบุคคลอยู่ที่ใดบ้างนะครับ ใครรับผิดชอบบ้าง แล้วมีมาตรการในการป้องกันยังไงนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเองนะครับ ทางเราเองนอกจากเราเป็นผู้พัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ เรายังมีทีมที่ปรึกษานะครับที่เป็น partner นะครับ ที่ให้บริการที่ปรึกษาครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอบรม การให้คำปรึกษานะครับ วางแผนงานนะครับ การให้บริการในการเข้าไปตรวจสอบความพร้อมนะครับ หรือแม้กระทั่งการ consult ให้บริการว่า ท่านควรจะ ติดตั้งระบบ IT ยังไง มีการจัดเก็บ log ยังไงนะครับ มีการ consult ในแง่ของการใช้ตัว PDPA for Data Mapping นะครับ ว่าจะต้องทำ Data Inventory ยังไงนะครับ มีการทำ Data Flow ยังไงนะครับ เรียกได้ว่าเรามีบริการลักษณะของ PDPA ครบวงจรนะครับ ตั้งแต่ ต้นนะครับจน ไปในถึงเรื่องของการใช้งานนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับในหัวข้อที่2นี้นะคะ เช่นเคยค่ะ เราก็จะมาร่วมสนุกกันกับการตอบคำถามนะคะ ซึ่งคำตอบก็อยู่ในเนื้อหาที่เมื่อสักครู่นี้ทุกท่านได้ฟังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะ พร้อมไหมคะสำหรับคำถามแรก เชิญคุณ รุจิรพงษ์เลยนะคะ มาแล้วค่ะ
คำถามแรกครับ Log เหตุการณ์ประเภทใดครับที่ต้องจัดเก็บ log ตาม PDPA ครับ นะครับ ก็ข้อ A ครับ log ที่เกิดขึ้นจากระบบการเก็บการใช้การเปิดเผยนะครับการเผยแพร่นะครับ อย่างข้อ B คือไม่ต้องจัดเก็บเลยนะครับ แค่ที่ทำอยู่ก็พอแล้ว <laughs> อะไรทำนองนี้นะครับ
ค่ะ โอเคถ้าพร้อมแล้วนะคะ
หวังว่าน่าจะตอบได้ครับ
เดี๋ยวพิมพ์คำตอบหลังจาก ทีมงานได้ส่งคำว่า Softnix ลงไปในช่องแชทนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3 ไปเลยค่ะ ใครที่ รู้คำตอบแล้วนะคะ ส่งคำตอบมาได้เลยนะคะ ตอนนี้ทีมงานก็พิมพ์คำว่า Softnix ลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในช่องแชทนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ เอาล่ะ เรามาเฉลยกันดีกว่าค่ะ คุณรุจิรพงศ์
ครับตัวนี้ง่ายๆนะครับน่าจะตอบได้ก็คือ ผมอยากจะเพียงแค่เน้นย้ำเท่านั้นเองครับว่า ข้อหลักหรือว่าแกนหลักของการจัดเก็บข้อมูล log ตาม PDPA ก็คือ log ที่เกิดขึ้นจากระบบเก็บระบบใช้ระบบเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลครับถ้าเราเข้าใจ3แกนนี้นะครับ เราน่าจะปฏิบัติได้นั่นก็คือคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ A ครับ
ค่ะ ยินดีด้วยกับคนที่ตอบข้อ A นะคะ ส่วนใครจะเป็นผู้โชคดี เดี๋ยวทีมงานเราจะติดต่อกลับไปนะคะ มาถึงอีกหนึ่งคำถามดีกว่าค่ะ คุณรุจิรพงษ์ เชิญค่ะ
ครับอีกคำถามครับคำถามสุดท้าย คำกล่าวใดถูกต้องนะครับ ข้อ A คือการจัดเก็บ log ตามจากระบบใดๆในองค์กรนะครับที่ทำให้เราสามารถตรวจสอบการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลนะครับแล้วก็การพิสูจน์สิทธิยืนยันตัวตนได้นะครับ ข้อ B คือจัดเก็บ log firewall ก็พอครับ ได้ครบถ้วนหมดละ firewall อย่างเดียว หวังว่าน่าจะตอบได้นะครับคำกล่าวใดถูกต้อง
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ส่งคำตอบมาหลังคำว่า Softnix 1 2 3 ไปเลยค่ะ ใครจะได้รับรางวัลนี้ไปนะคะ เอาละค่ะ ส่งกันมาหมดหรือยังเอ่ย ข้อ A หรือข้อ B เชื่อว่าหลายท่านน่าจะตอบถูกนะคะ โอเค ตอนนี้เราไปฟังเฉลยกันดีกว่าค่ะ
ครับผม เฉลยข้อ A ครับก็ log ที่ทำให้เราสามารถตรวจสอบการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็การพิสูจน์สิทธิยืนยันตัวตนนะครับ2แกนนี้นะครับถ้าเราสามารถทราบนะครับเราก็น่าจะ comply แล้วก็น่าจะ ช่วยในแง่ของ PDPA ได้ครับ